เด็กจะได้เรียนหนังสือด้วยเราก็สอนไม่เป็น
ตัวเขาใช่ไหมลูก
ได้ช่วยแม่ด้วย เดี๋ยว
เป็นดาราแล้ว
แต่ท่านผู้ว่าไม่มอง ไม่ดีนะไว้กินขนมมา
ไม่เห็นหน้า
อันนี้คนเล็กค่ะอันนี้ชื่อจันค่ะสวัสดีค่ะป้าสวัสดีของหนูที่ศูนย์ฟื้นฟูค่ะ อันนี้วันนี้เราก็เทสเบื้องต้นกับเขาก่อนว่า
อีกค่ะพี่จันไปเร็วพี่จันมา
เขาเขียนให้ดูนะคะ แต่พอเราสอนให้เขียนเป็นเส้นหน้ากลม อันนี้เขาเขียนของเขาเอง แต่อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงแต่
จันตกลงไปไหมคะโรงเรียนจันไปไหม
จันไปไหมคะ
ไปไหมคะไปพูดเพราะๆไปค่ะ
ไปค่ะไปค่ะไปเจอกันที่โรงเรียน
ค่ะลำดับการต่อไปเรียนเชิญท่าน
โอเคครับ
พระบรมฉายาลักษณ์นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้านะคะพระบรมราชินีนาถนะคะที่มอบให้แก่นาย
ให้ไว้เป็น
ค่ะ
เรียนหนังสือ
ขออภัยค่ะผู้มอบนะคะเป็นผู้ในบริเวณบ้านนะคะซึ่งก็เป็นต้นแคนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ
โอเคครับ
ให้แก่คุณลุงโอ๊คอินทศรีในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ติดให้เลยนะครับ
ติดด้วยขอบคุณมากเลย
ติดให้ด้วย โอเคครับ
นะคะบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะของคุณลุงโอ๊คนะคะเพื่อที่จะเป็นเกียรติแก่ผู้ที่อยู่อาศัยนะคะในวันนี้นะเลยนะคะเพื่อที่จะ
นายขึ้นไหวไหมเนี่ย
อ๋อจับไป
เอาทางภาพดูนะ
ค่ะก็ขอให้บ้านหลังนี้นะคะ
โอเค
ยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้ปรับปรุงบ้านในครั้งนี้นะคะ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะนายกอินทศรีนะคะซึ่งเป็นบ้านเลขที่ 62 นะคะบ้านสำราญหมู่ที่ 4 ตำบลตาสิงห์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะและเชื่อว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแห่งความสุขและทุกคนที่และวันนี้เราได้รับเกียรติจากทุกท่านนะคะได้มาเยี่ยมชมบ้านของคุณลุงอ๊บนะคะ
โดนอีกมือนึงก็จับตูดไว้ ไม่ต้องกลัวเลอะเอาอีกมือจับตูดไว้ไม่ต้องกลัวเลอะเดี๋ยวล้างได้
นายอภิสิทธิ์เจริญธัญกรนะคะ ประธานสภานะคะอดีตตำบลตาสิทธิ์ตั้ง
เอามือจับตูดไว้ เลอะเดี๋ยว
ครั้งนี้นะคะและได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกว่าเราได้มาซ่อมแซมปรับปรุงนะคะที่อยู่อาศัยให้กับคุณลุงอ๊บนะคะอินทศรี
ต่อครับ
ท่านลองเอาหลายๆถังนะครับ